พระธรรมสุภาษิตทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีความชื่นบาน มีความสำเร็จ มีเกียรติยศ และมีชีวิตอย่างมีคุณค่า พระธรรมสุภาษิต ยังสามารถนำมาใช้ได้จริงในปัจจุบันนะครับ พี่น้องครับ พระธรรมสุภาษิตทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา เพราะเริ่มต้นจากการยำเกรงพระเจ้าที่พระธรรมสุภาษิตเน้นย้ำเหลือเกินนะครับ พี่น้องที่รักครับ เรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีนะครับ กับผม Thanon Sophonwisan ครับ รับใช้พี่น้องด้วยการนำบางข้อบางตอนนะครับ มาคิดใคร่ครวญร่วมกัน เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตด้วย พี่น้องที่รักครับ วันนี้เราอ่านกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถึงบทที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ วันพรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นในพระธรรมปัญญาจารย์นะครับ เราไปดูด้วยกันนะครับว่าวันนี้แต่ละข้อแต่ละบทนั้นมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ เราเริ่มต้นกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่งนะครับ บอกว่าอย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้ เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งหนึ่งจะนำอะไรมาให้บ้าง หมายถึงว่าอย่าไปคุยโวโอ้อวดครับว่าพรุ่งนี้เราจะได้รับอะไร เพราะเราไม่รู้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราด้วย ในพระธรรมสุภาษิตนั้นนะครับ สอนเราครับว่าเราไม่สามารถรับประกันวันพรุ่งนี้ได้ นะครับ ทำให้เราตระหนักรู้ถึงความไม่แน่นอนของชีวิตครับ เป็น ทำให้เรามีทัศนคติที่ถูกต้องกับการดำเนินชีวิตนะที่มีต่อความไม่แน่นอนของชีวิต ดังนั้นถ้าเราจะคุยโวโอ้อวด ในแผนงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในวันพรุ่งนี้ในอนาคตนั้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นความหวังของเรา การโอ้อวดนี้ก็เปิดเผยให้ถึงเห็นถึงทัศนคติครับ ถ้าเรามีทัศนคติที่มีความมั่นใจมากเกินไปนะ มากเกินไปนะครับ บอกว่าโอ้ยวันเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็รวยแล้ว วันพรุ่งนี้ก็จะรับเงิน นะมากมายมหาศาลแล้ว ถ้าเป็นความมั่นใจในลักษณะแบบนี้ พระคัมภีร์บอกว่า มันเป็นทัศนคติที่มีความเย่อหยิ่งมากไปหน่อย ราวกับว่าเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในวันพรุ่งนี้ พี่น้องครับ เราไม่ได้รู้อย่างนั้นแน่นอนฮะ ความจริงก็คือว่า เราทุกคนจะต้องตาย เราทุกคนต้องตายครับ แต่มีคำถามเดียวว่าจะตายเมื่อไหร่และตายอย่างไร สุภาษิตนี้เตือนเราว่าเป็นเรื่องโง่เขลามาก ถ้าเราจะถือศีลและเป็นการรับประกันนะ ว่า วันพรุ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้สิ่งนั้นกับเราอย่างแน่นอนนะ น้องครับ สุภาษิต พูดถึงความไม่แน่นอนของชีวิต นะครับ ซึ่ง ครอบคลุมนะครับในเรื่องของชีวิตและเรื่องการงานด้วย รวมถึงการวางแผนไปทำงาน วางแผนไปเที่ยว วางแผนจะแต่งงาน วางแผนจะทำธุรกิจใหม่ วางแผนจะเลี้ยงงานวันเกิดอย่างยิ่งใหญ่ นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่สามารถรับประกันได้ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราไม่รู้จริงๆครับว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับเราบ้าง พี่น้องครับ ถ้าสุภาษิตสอนแบบนี้ เราจะทำยังไงล่ะครับ เราจะดำเนินชีวิตอย่างไร อันแรกเลยนะ อยากจะหนุนใจว่าเราไม่จำเป็นต้องกังวลเกินไปครับ นะ ให้เราคิดอย่างนี้ครับว่าให้ทุกวันแต่ละวันของเราที่เราตื่นขึ้นมามีลมหายใจเนี่ย เป็นของขวัญจากพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เรามีชีวิตอยู่ เป็นของขวัญจากพระองค์นะครับ พี่น้องครับเราสามารถ enjoy life ได้ในทุกๆวันนะฮะ เมื่อ เรามีความคิดแบบนี้ว่าแต่ละวันนั้นเป็นวันที่มีคุณค่าพระเจ้าทรงให้ของขวัญแต่ละวันให้กับเราเป็นวันที่ดีที่สุด นะครับและเราตื่นขึ้นมาเราจะรับ รับของขวัญนนั้นก็คือวันใหม่ที่พระเจ้าทรงให้เรามีลมหายใจ ให้เราซาบซึ้งว่าโอ้ชีวิตนั้นมีความวิเศษมากเพียงใด มีสิทธิพิเศษมากเพียงใดที่พระองค์ทรงให้เรามีชีวิตอยู่ พี่น้องครับ ชีวิตของโลกเหล่านี้ที่เราดำเนินบนโลกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ชั่วคราวเท่านั้น ไม่แน่วันใดวันหนึ่งครับอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ครับที่ชีวิตของเรามาถึงจุดจบ อาจจะเป็นวันสุดท้ายก็ได้ครับที่เราได้พูดกัน เราไม่เคยรู้ครับ แต่ว่า อย่าให้แต่ละวันที่ผ่านไปของเรานั้นเป็นวันที่ไร้คุณค่า แน่นอนครับพี่น้องที่รักครับเราสามารถวางแผนได้ครับ เราวางแผนได้เราตั้งเป้าหมายได้เราตั้งหน้าตั้งตารออนาคตด้วยความหวังได้ครับ แต่สิ่งสำคัญ เราอย่าไปหลงระเริงกับมันอย่าไปมั่นใจกับมันมากเกินไป อย่าไปทึกทักเอาเองว่าวันนั้นมาถึงอย่างแน่นอน ครับ พี่น้องครับแต่ละวันของเราเป็นของขวัญ และเราจะได้รับมันต่อเมื่อ เราไปถึงวันนั้นครับ พี่น้องครับกษัตริย์โซโลมอนสอนเราเตือนเราให้หยุดไตร่ตรองใคร่ครวญครับ ไม่ให้รู้สึกอ้างสิทธิ์ถึงวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังเป็นความลับครับ และความลับไปจนทั้งถึง วันพรุ่งนี้มากลับกลายมาเป็นวันนี้ นั่นแหละครับจะเป็นมุมมองที่ถูกต้องและเป็นมุมมองที่ชาญฉลาดเป็นมุมมองที่พวกเราทั้งหลายควรจะคิดและตระหนักแบบนี้นะครับที่พระธรรมสุภาษิตสอนเราให้เราเพลิดเพลิน ขอบคุณพระเจ้า นะครับชื่นชมยินดี กับของขวัญใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับเราในแต่ละวันครับที่พระเจ้าทรงมอบให้ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบแปดครับมีข้อที่น่าสนใจคือข้อสองครับบอกว่าเมื่อแผ่นดินเกิดจลาจลก็มีผู้ครอบครองหลายคนแต่โดยอาศัยคนที่มีความเข้าใจและความรู้แผ่นดินนั้นจึงจะยืนยง ใช่ครับแผ่นแผ่นดินที่พูดถึงนี้พระธรรมที่พูดถึงตอนนี้เป็นเรื่องราวของประเทศครับ ประเทศหรือรัฐบาลนั้น ที่มีผู้นำจะตั้งมั่นคงอยู่ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ครับมีความฉลาดมีความรู้ความเข้าใจ แต่ผู้นำแบบนี้ครับ หายากครับ ถึงแม้จะมี เราเห็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้นำแต่โอกาสที่จะขึ้นเป็นผู้นำจริงๆเนี่ยหายาก ถ้าพระธรรมตัวนี้บอกว่ามีผู้ครอบครองหลายคนหมายถึงสภาพบ้านเมืองที่มีความสับสน นะครับ เพราะว่า คนในบ้านในเมืองนั้นมีความเห็นแก่ตัว และความเห็นแก่ตัวของคนในบ้านในเมืองนั้น ทำให้เกิดผลกระทบนะครับต่อคนอื่น อย่าง รวดเร็วครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบข้าราชการที่มีบางคนเห็นแก่ตัวครับทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงทำให้ประเทศสูญเสียทรัพยากรสูญเสียโอกาสสูญเสียประสิทธิภาพในการทำงาน แม้กระทั่งในสังคมของคริสตจักร พูดถึงผู้นำคริสตจักร ถ้าในคริสตจักรมีคนที่เห็นแก่ตัว นะครับและแน่นอนครับก็นำความเสื่อมเสียมาอย่างคริสตจักร ในคณะรัฐบาลในคณะรัฐบาลก็เหมือนกัน ถ้าในคณะรัฐบาลมีผู้บริหารประเทศที่มีความเห็นแก่ตัว แน่นอนครับ ก็นำมาซึ่งความเสื่อมเสียมายังประเทศได้ ครอบครัวครับ ถ้าสามีภรรยาเห็นแก่ตัวไปทำอะไรตามใจตัวเองเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นการ เห็นแก่ตัวเกี่ยวกับเรื่องล่วงประเวณีหรือนำเงินครอบครัวไปใช้อย่างผิดประเภทไม่ว่าจะเป็นการเล่นพนันเล่นหวยนะครับสำมะเลเทเมาเมื่อนั้นแหละครับ ถ้าเราเห็นแก่ตัวแบบนั้น ครอบครัวก็พังทลายลงครับและแตกแยกในที่สุด นะครับพี่น้องครับเมื่อผู้คนในสังคมใช้ชีวิตอย่างเห็นแก่ตัวและไม่สนใจในสิ่งที่ตัวเองทำไปนั้น ว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างไร เมื่อคนเหล่านี้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่า ประเทศกำลังมีปัญหา โดยเฉพาะสังคมที่มีความคิดแบบนี้ครับ เขาจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขโดยที่ไม่ให้คนอื่น เดือดร้อน นี่เป็นความคิดที่มีความเห็นแก่ตัวอย่างมากครับและทัศนคติอย่างนี้นะครับเมื่อส่งผลออกไปมีคนคิดแบบนี้มากๆขึ้นมากๆขึ้นเราจะเห็นว่าผลลัพธ์ทางสังคมเกิดอะไรขึ้นครับ ศีลธรรมและจริยธรรมในสังคมนั้นเสื่อมทรามลงไปครับ ท่านที่รักครับในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน อย่าให้เราเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่ต่ำทรามแบบนั้นนะฮะ เมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเรียกเรา พระองค์ทรงแยกเราออกมานะครับ ให้เราออกมาเป็นความสว่างพระองค์ทรงนำเราจากความมืดออกมาเป็นความสว่างแล้วส่งความสว่างนี้กลับเข้าไปในสังคม เพื่อเพื่อให้สังคมนั้นดีขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ถ้าสังคมมีผู้นำที่เป็นคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดหรือระดับประเทศครับ แน่นอนครับ ประเทศ ต้องการผู้นำที่มีความซื่อสัตย์ ต้องการผู้นำที่ดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้า เพราะการยำเกรงพระเจ้านั้นจะมีสติปัญญาและสติปัญญานั้นจะสามารถนานำมาบริหารองค์กรนะครับ ประเทศได้อย่างเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นเราก็คาดหวังครับว่าอนาคตประเทศไทย นะจะมี ผู้นำประเทศที่เป็นคริสเตียนนะครับถ้า เราทุกคนที่เป็นผู้นำ ดำเนินชีวิตที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าผลลัพธ์คืออะไรครับ การบริหารงานไม่ว่าจะเป็นองค์กรองค์การ นะห้างร้านบริษัทหรือครอบครัวก็จะมีความมั่นคงยั่งยืนครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าครับ มีข้อน่าสนใจข้อหนึ่งครับเกี่ยวกับการดูแลสอนลูกหลานครับบอกว่า ในในข้อสิบห้านะครับบอกว่าไม้เรียวและคำตักเตือนนั้นให้ปัญญา แต่เด็กที่ถูกปล่อยปละละเลยจะนำความอับอายมาสู่มารดา พี่น้องครับ ในปัจจุบันเนี่ย มีหลายครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หลายคน นะครับ เลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์เลี้ยงลูกด้วย นะครับมือถือฮะ เมื่อใดก็ตามเราปล่อยปละละเลยให้เด็ก อยู่กับสิ่งเหล่านั้น เรากำลังปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นนะครับสอนลูกเรา บางคนนะครับ ลูกงอแงมากเกเรมากเอา TikTok ยัดใส่มือลูกครับลูกก็ไม่ไปไหนครับก็ดูอยู่นั่นนะครับเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมง และ TikTok เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไวใช่ไหมครับทำให้เด็กนั้นมีสมาธิสั้น นะครับแล้วก็อารมณ์ก็แปรปรวนเดี๋ยวบางเรื่องก็ หัวเราะบางเรื่องก็ร้องไห้มันอารมณ์มันเปลี่ยนเร็วมากมันส่งผลกระทบกับจิตใจของเด็ก ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ อย่าละเลยในการดูแลลูก นะครับ แล้ว ในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเรายังมีลูกที่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่นะครับ พ่อแม่มักจะใจอ่อนนะครับกับการ ที่จะลงวินัยลูกหรือลงโทษลูกเมื่อลูกทำผิด นะครับเพราะว่า ถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูดูเหมือนกับจู้จี้ขี้บ่นทำโทษอะไรตลอดเวลาเนี่ย นะครับอาจจะทำให้ลูกรำคาญเราลูกจะไม่รักเราพ่อแม่ยุคใหม่คิดแบบนี้ฮะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ เรากำลังยอมแพ้หรือปล่อยให้ลูกเราทำทำในสิ่งที่เขาต้องการครับ ทำในสิ่งที่เขาตามใจทำตามใจตัวเอง พี่น้องครับในพระคัมภีร์เองเนี่ย ภาพรวมทั้งหมดนะครับ สอนเราครับ เมื่อใดที่มนุษย์ทำตามใจตัวเอง แล้วไม่ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเมื่อนั้นมนุษย์มีปัญหากับพระเจ้า เหมือนกันครับ ตราบใดก็ตามที่เราปล่อยให้ลูกเราทำตามใจตัวเองเมื่อนั้นครับลูกจะมีปัญหากับพ่อแม่ แต่วงเล็บนะครับพ่อแม่ต้องดำเนินชีวิตอยู่ตามหลักการของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับถ้าเราปล่อยลูกแบบนี้ และสิ่งนั้นแหละครับจะทำให้เกิดการทำลายความสัมพันธ์ระหว่าง เรา กับลูกของเราครับ พี่น้องครับ ถ้าในขณะที่เรายังเป็นเด็กเรายังลูกเรายังเป็นเด็กเนี่ยเราไม่สามารถดูแลปกครองลูกลูกของเราได้นะครับ โตขึ้นมา ลูกของเราจะทำให้เราเสียใจครับ ดังนั้นจำไว้ครับว่าการลงโทษลูกด้วยความรักไม่ใช่สิ่งผิดครับ ถ้าเราลงโทษลงโทษลูกด้วยความรักความเมตตา จะช่วยให้ลูกได้รับการเรียนรู้ครับ และการเรียนรู้ของเขาจะทำให้เขามีสติปัญญาสุดท้าย การลงโทษลูกด้วยความรัก การสอนลูก ด้วยความมีวินัย จะทำให้ลูกมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต นะครับรู้จักยำเกรงพ่อแม่และโตขึ้นมาเขาก็จะรู้จักยำเกรงพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบนะครับข้อหนึ่งถึงข้อเก้าเป็นถ้อยคำของอากูอากูเองเป็นครูที่มีสติปัญญาที่มาจากอาณาจักรเลมูเอลนะครับซึ่งอยู่ตอนเหนือของอาระเบีย อากูสอนหลายเรื่องครับแต่ว่าภาพรวมก็คือ สอนในเรื่องของจิตใจที่จะไม่หลงลืมพระเจ้า อากูบอกในข้อแปดข้อเก้าครับว่า อย่าให้ตัวท่านนั้น มั่งมีมากเกินไปหรือยากจนมากเกินไป เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาทำบาปต่อพระเจ้า ท่านที่รักครับการมีเงินมากเกินไปหรือมีเงินน้อยเกินไปเนี่ยก็มีความอันตรายพอๆกันนะ มีเงินน้อยเกินไปเพราะว่า พอมีเงินน้อยเกินไปหรือไม่มีเงินเนี่ย จะทำให้เราทำไมครับ ไปทำบาปครับ คดโกงฮะลักเล็กขโมยน้อยฮะ นะครับทำทุกสิ่งฮะด้วยความโลภนี่ก็คือความบาปที่เราทำต่อพระเจ้า และถ้ามีเงินมากเกินไปทำบาปกับพระเจ้ายังไงครับ เราจะหลงลืมพระเจ้าครับพี่น้องเวลาเราไม่มีเงินเราจะขออธิษฐานขอพระเจ้าใช่ไหมครับ แต่พอเราเรามีเงินปุ๊บเนี่ยเราจะใช้เงินซื้อของ ตอบสนองความต้องการของเรา และเมื่อเราใช้เงินตอบสนองความต้องการของเรา เราก็จะมองไม่เห็นพระเจ้าแล้วล่ะครับ และเมื่อนั้นนะครับ จะไม่เกิดการขอบพระคุณพระเจ้า จะไม่เกิดการพึ่งพาในพระเจ้า และนี่ก็เป็นอันตรายต่อจิตวิญญาณของเรา พี่น้องครับพระเยซูพระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าคนร่ำรวยก็เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ได้ยากมากนะครับ พี่น้องครับให้เรามีท่าทีเหมือนอาจารย์เปาโลครับอาจารย์เปาโลบอกว่า ตัวท่านเอง รู้จักการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจนอาจารย์เปาโลบอกในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสองบอกว่าข้าพเจ้ารู้จักความรู้จักความขาดแคลนรู้จักความอุดมสมบูรณ์และรู้เคล็ดลับในการเผชิญความอิ่มท้องความอดอยาก ความอุดมสมบูรณ์และความขัดสนเคล็ดลับนั้นคือการพึ่งพาในพระเจ้าการขอบพระคุณพระเจ้าครับที่อาจารย์เปาโล รู้เคล็ดลับนี้ ดังนั้นพี่น้องครับอย่าให้ความร่ำรวยหรือความยากจนที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเหตุที่เราต้องทำบาปต่อพระเจ้าเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องลบหลู่พระนามของพระองค์และทำให้พระนามของพระองค์ต้องเสียพระเกียรติเพราะเหตุแห่งความยากจนและความร่ำรวยนะครับ ต่อมาครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบข้อสิบถึงข้อสามสิบสามเนี่ยเป็นภาษิตเพิ่มเติมของคนที่มีปัญญา นะฮะเป็นการเชื้อเชิญพวกเราครับให้สังเกตธรรมชาติให้ดูธรรมชาติในการทรงสร้างของพระเจ้าด้วยมุมมองของคนที่มีปัญญาด้วยมุมมองของคนที่ช่างสังเกตครับ พี่น้องครับเพราะว่าในสุภาษิตเหล่านี้ สอนเราครับให้เราหนึ่งรู้จักเตรียมพร้อมให้เรามีความขยันให้เรามีความฉลาดในการทำงาน ดำเนินชีวิตอย่างมีวินัยและก็ไม่กลัวสิ่งใดๆนะสิ่งเหล่านี้ครับในพระธรรมสุภาษิตตอนนี้ ให้เราสังเกตและเราจะได้ข้อคิดนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดครับเป็นถ้อยคำจากมารดาของกษัตริย์เลมูเอลฮะ กษัตริย์เลมูเอล ได้รับคำสอนนี้มาจากมารดาบอกว่า เรื่องของการกินเหล้าครับการดื่มเหล้าเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หากเกิดขึ้นกับคนที่กำลังปวดใจปวดกายมีความเศร้าใจ แต่ เป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ หากเกิดขึ้นกับผู้นำประเทศ เพราะอะไรครับ บอกว่าสุรานั้นเป็นเมฆหมอกปกคลุมจิตใจทำให้ผู้นำนั้นตัดสินใจผิดพลาด สิ่งที่ผู้นำต้องทำมากกว่าการ ดื่มสุราก็คือ ต้องช่วยต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนของคนที่ไร้ที่พึ่งของคนสิ้นไร้ไม้ตอก คนที่พูดไม่ได้นะครับต้องเป็นปากเป็นเสียงแก่เขา เพื่อการพิพากษาอย่างชอบธรรมและให้ความยุติธรรมแก่คนเหล่านี้ครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะครับจบท้ายด้วยภาพของสตรีที่มีอุปนิสัยงดงามครับมีสติปัญญาล้ำเลิศมีทักษะหลายด้านที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาเป็นสตรีในอุดมคติครับ สตรีในพระธรรมตอนนี้ได้กล่าวถึงภรรยาและเป็นแม่ที่ดียอดเยี่ยมเป็นผู้บริหารจัดการที่ดีนะครับงานที่รับมอบหมายเธอทำได้อย่างดีเลิศ เป็นผู้ผลิตเป็นผู้ส่งออกเป็นผู้จัดการซื้อขายที่ดินเป็นชาวนาเป็นช่างเย็บผ้าเป็นนักตกแต่งบ้านเป็นคนค้าขายนะครับที่ดี แต่ว่าความเข้มแข็งและเกียรติยศของเธอนั้น ไม่ได้มาจาก เธอทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จและความมาจากความสามารถของเธอนะครับแต่เป็นผลที่เกิดขึ้นจากชีวิตของเธอที่มาจากความยำเกรงพระเจ้า ในพระธรรมตอนนี้นะครับได้กล่าวถึงสตรี ที่ไม่ได้เน้นที่รูปร่างภายนอกแต่เน้นที่ลักษณะภายในในจิตวิญญาณของเธอที่เธอมีความยำเกรงพระเจ้าทำให้เธอมีเสน่ห์ครับทำให้ เธอมี ลักษณะอุปนิสัยที่น่ารัก น่าคบหานะครับ ลักษณะอุปนิสัยนั้นก็คืออะไรครับ อุปนิสัยแห่งความยำเกรงพระเจ้าครับ พี่น้องครับเธอเป็นคนที่มีความสามารถ นะครับ และก็เป็นคนที่ทำดีอย่างชัดเจนต่อครอบครัวของเธอทำให้ฐานะในครอบครัวนั้นเป็นมีฐานะที่ดีครับและก็ฐานะทางสังคมในครอบครัวของเธอก็ มีสายตา ผู้คนมองไปนะฮะ ครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่มีความสูงส่งแต่แท้จริงแล้วนะครับ เธออาจจะไม่ได้มีตัวตนจริงๆก็ได้นะครับแต่เป็นการประมวลภาพลักษณะของสตรีในอุดมคติซึ่ง เราไม่สามารถจะเลียนแบบได้ทั้งหมดนะครับ เราไม่สามารถเลียนแบบในทุกรายละเอียดของเธอได้แต่ แต่เธอเป็นต้นแบบนะครับเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้สตรีทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ นะครับ ไม่สามารถเหมือนเธอได้ทุกประการแต่สามารถเรียนรู้ความสำเร็จในหน้าที่การงานความซื่อสัตย์สุจริตของเธอความเพียบพร้อมที่อยู่ในตัวเธอซึ่งมาจากความยำเกรงพระเจ้ามาจากความยำเกรงพระเจ้าต้องเน้นย้ำตรงนี้นะครับพี่น้องครับในพระธรรมตอนนี้บอกว่า เสน่ห์เป็นของหลอกลวงความงามก็ไม่จีรังยั่งยืนแต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้านั้นจะได้รับคำสรรเสริญ แน่ทีเดียวครับความยำเกรงพระเจ้าเป็นเหตุทำให้เธอนั้นได้รับการยกย่อง เพราะความยำเกรงพระเจ้านี้นะครับทำให้เธอนั้นประสบความสำเร็จและมีสติปัญญานำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงคุณค่ามายังตัวเธอครับ พี่น้องครับในพระธรรมสุภาษิตนั้นสอนเราในการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา และปัญญาทุกอย่าง มาจากความยำเกรงพระเจ้า พี่น้องครับให้เราทุกคนมีความยำเกรงพระเจ้าจะทำอะไรนึกถึงพระเจ้านะครับถวายพระเกียรติพระเจ้าด้วยชีวิตของเราครับพี่น้องครับนี่คือบทสรุปของพระธรรมสุภาษิตที่เราได้อ่านกันวันนี้ครับ พี่น้องครับ วันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ในพระธรรมปัญญาจารย์ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนครับ